เฮ้ยแบบไอ้ดิสมัน มีเสียงเพลงมันทำไงให้ปิดวะเนี่ย
ฮะมีเสียงอะไรนะพี่
เสียงเพลง
อ้าวในห้องนี้มีคนเปิดเพลงเหรอไปดียังไง
หายไปไหน ไม่รู้เมื่อกี้ที่ไม่กดแล้วไม่รู้มันก็มีเพลงตลอดเลย
หืม
เข้าผิดห้องว่า เออเออตอนนี้ไม่เงียบไป
<laughs> เขาฟังเพลงอยู่ห้องไหนกันหรือเปล่า โอเคเข้าละพร้อม รอบต่อไปน่าจะประมาณผมขอเวลาสิบห้าถึงยี่สิบนาทีน่าจบอะ เตรียมรอต่อเลย
เอานี่ชั้นหนึ่ง
ใช่ ง่ายพี่
อ๋อ
อ้าวผม ผมเข้าใจอะไรผิดด้วยนะ
งั้นแป๊บต้องหยุดที่นี่ใช่ไหม
หมายถึงยังไงพี่
ตัวแป๊บอะ
ฮะ
ตัวแป๊บต้องอยู่ที่ชั้นสาม
ใช่ใช่เดี๋ยวพระผมออกชั้นสาม แล้วจะมีหนึ่งคนเข้ามาเสียบแทนพระผม เพื่อให้ได้คนเพิ่มอีกหนึ่งคน เดี๋ยวจะมีหนึ่งคนมาเสียบชั้นสามผมจิ้มชื่อแล้วกัน เอ่อใครใครสามารถเข้ามาได้อะที่ไม่ได้ติดทำอะไรอ่ะพิมพ์ชื่อในกิลด์หน่อยผมจะเอาคนแรกที่พิมพ์ ผมไม่รู้ว่าใครบ้างที่จะลงอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาคนนั้นแหละพิมพ์ในกิลด์ดีครับ หนึ่งที่ได้หนึ่งที่โอเคครับเอาพี่นัทก่อนโอเคจบ อีกคนที่เหลือรอบสองนะ พี่นัทรอเลยนะครับ standby รอเลย
เร็วกว่า
เอองานนี้แข่งกันเร็วแหละคือไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกันเพราะมันอาชีพไหนก็ได้คนเดียว
ก็เดี๋ยวโอโอลงรอบสอง
งานไวงานไวบอกแล้วว่าบอกแล้วเอาให้เร็วไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรอบสองมีรอบสองมีแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปหาอย่างอื่นทำก่อนได้ครับค่าเวลา ของพี่เฮงเอาอีก ไอ ดี ลงใช่ไหมครับพี่ หรือตัวหลักเลย ชั้นสองต่อเลยครับเดี๋ยวเราเข้ามาชั้นสาม โอเค จิ้มไม่โดน เน็ตผมเริ่มแล้วเริ่มมีปัญหาแล้ว เดี๋ยวรีบลงให้เสร็จก่อนเน็ตจะบินดีกว่า เหมือนมีหลุดหลุดเด้งเด้งหลุดเด้งเด้งอยู่ โอเคเดี๋ยวพี่นัทขอที่ตัวหลักผมนะครับพี่ X Phoenix ครับเดี๋ยวออกละ ขอเข้ามาเลยครับ พระมีพี่แซมเก็บลูกแก้ว พี่เอ่อพี่หนุ่ยเก็บลูกแก้ว แท้งผมกับพี่ต้อมครับเก็บลูกแก้ว ตามเข้ามาเลยครับพี่ รับแล้ว
เข้ามาแล้ว
เหลือลูกกลางไว้นะครับทุกคนตามเข้ามาเลยครับ เหลือใครไม่เก็บอีกลูกหนึ่งซ้ายล่าง
พี่หนุ่ยชนแก้วหน่อยครับ เอ่อแม็กซ์
ไอพี่หนุ่ยเหมือนมาช่วยแต่ไม่อยู่ในดิสป่ะพี่ อยู่ไหม
ไม่เป็นไรละ
แกมาช่วย
เอายัง
พิมพ์บอกทีแกจะไม่เห็นโอเคงั้นเริ่มไปนะเก็บลูกแก้วแล้วครับเตรียม ดูเลยครับดูสีนะ สีเริ่มครับม่วงในเหลืองนอก
โสขึ้น โ
หัวใจเกิดที่สิบสองนาฬิกาครับสิบสองนาฬิกา ข้างนอกตีแล้วขยับตามครับไม่ต้องเตรียมเข้านะข้างในเตรียมออกข้างในเตรียมออก หก ออกครับข้างในออกข้างในออกให้หมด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 
ใครสีเปลี่ยน เข้าด้วยครับ
เหลืองอยู่ข้างนอกม่วงอยู่ข้างในครับดูสีที่ข้างๆชื่อบอส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววกไม่ทัน วกแล้ววกแล้ว โอเค เตรียมต่อนะครับ เริ่มเลยนะครับ ชนแก้วให้เรียบร้อยนะครับ
ไม่ได้บัฟเลยนะ
บัฟเบิร์ให้เรียบร้อยก่อน ได้ยินเสียงแก้วแล้วโอเคงั้นเปิดเลย อันนี้วงแดงใหญ่โดนกรุณาวิ่งออกนะครับ วิ่งออกจากเพื่อนครับวิ่งออกจากเพื่อน ใครยืนนิ่งเลยอ่ะเฮ้ยถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ผ่านนะผมบอกก่อนนะต้องวิ่งออกนะครับ ระเบิดใส่เพื่อนตายกันหมด
โอลาคิโอดีครับ
ผมโดนผมโดนอย่าตามอย่าตามอย่าตามผมอย่าตามผมอย่าตามผม วิ่งออกไงครับวิ่งออกวิ่งออกจากเพื่อนอ่ะเวลาวิ่งวิ่งออกให้ไกลๆเลย คนโดนอ่ะ
พี่ขอโอลาคิโอหน่อยครับ สวยครับ
พี่ต้อมดึงสวยมากเลยขนาดผมผมหลุดดึงยาวเลยดีครับพี่ดีดีขอบคุณครับดึงต่อดึงต่อ ลุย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 สวยสวย
พี่เอ็มหลักการเป็น
หลับหลับ
ดิส
เอาอีกแล้วแกบอกแกอยู่ช่วยผมหลับอีกแล้วเสียใจ
ดิส อืมไม่ได้มอง ชอบนี่ลงไปเหมือนไปยืนเฉยๆอะพี่เต้ยจัดการหมดเลย
เดี๋ยวพอถึงชั้นสองรอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าใครลงรบกวน บอกทีนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจนี่ดิสเป็นคนที่ลงหมดหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าผมพอจะคุ้นๆอยู่ว่าบางคนยังไม่ได้ลง
ตอนเก้าเลยครับ
อัดก่อนอัดก่อนจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าเลย โดนวาร์ป
แทงดึงให้อยู่ สิบครับ ตีต่อครับเก้าเปอร์เซ็นต์ skill เส้นหลบได้หลบนะครับอย่ายิงข้างหน้าบอสนะดึงอยู่ดึงอยู่
แป๊บครับแป๊บครับ
ครับ
ผมผมลงไม่ได้แล้วอย่าติดเคอร์ฟิวขอบคุณมากครับ
อ๋อครับพี่เองครับวันอาทิตย์พี่
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับ แต่ถ้าใครอยู่ในนี้วันนี้ลงหมดนะเดี๋ยวผมอัดให้หมดก่อนแต่ถ้าใครไม่ทันวันนี้จริงๆติดอะไรเดี๋ยวมีวันอาทิตย์นะครับเก็บตกมาลงชื่อนะ ขออนุญาตเอาคนลงชื่อลงนะถ้าถ้าใครไม่ลงชื่อไว้ถ้าที่ว่างเดี๋ยวเรียกนะครับ เพราะเปิดแค่รอบเดียววันอาทิตย์เนื่องจากวันจันทร์ทำงานกัน แทงสบายๆเลยระดับนี้มันตีไม่ค่อยแรง ลีฟ เอ่อในตี้รบกวนเป็นพี่นัทแล้วกันพี่นัทมาวับมาหน้าธนาทีนะครับ ผมกดไม่ได้ถ้าผมกดทะลุไปชั้นสี่ พี่นัทวับมาหน้าธนานะครับเดี๋ยวส่งหัวให้ระดับกลางชั้นหนึ่งสองครับ อยู่หน้าธนาแล้วบอกผมทีนะครับเดี๋ยวผมส่งหัวให้ เอ่อวาร์ปจูโน่อันล่าง Thanatos Tower ครับ เมืองจูโน่ ไม่เป็นไรครับไม่เคยกับครั้งแรกนี่แหละ
ว้ามาจูโน่ก่อนนะ
<laughs> ไม่ใช่วาร์ป
เดี๋ยวผมจะพาเดินไป
<laughs> จริงๆมันมีให้เลือก Thanatos Tower ถ้าวาร์ปไปนั้นเลยก็ง่ายกว่านะ <laughs>
อ้าว เขาเคยทำ quest หรือเปล่าล่ะ
เออแล้วแต่ถ้าไม่เคยวาร์ปไม่ได้ก็มาจูโน่ก่อน อยู่ไหนแล้ว ถึงแล้วโอเคอ่ะ เดี๋ยวส่งหัวให้ครับ ระดับกลางนะครับ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองถ้าถึงแล้วกดเลยทุกคนเตรียมกดครับ กดครบไหมนะมีเข้าแล้ว มองไม่ทันครบไหมใครให้ทันตามเข้ามานะครับตามเข้ามาตามเข้ามา ทันหมดเนาะ ทันหมดนะทันหมดนะโอเคอะต่อเลยเอ้ยมีคนไม่ทันคนนึง
เข้ามาเข้ามา
พี่เต๋อครับตามเข้ามาเลยครับหลุดหลุดอย่าเพิ่งเปิดบอสได้ได้เดี๋ยวผมไปยังยังไม่เปิด
เดี๋ยวติดตามยังยังไม่เปิดบอสยังไง
เดี๋ยวผมอยู่กับบอสเองยังไม่ต้องมีใครไปเปิดนะพี่เต๋อตามเข้ามา เคลียร์มอนไปก่อน
เข้ามาหมดแล้ว
ครบนะครับโอเค
เฮ้ยมีคนตาย
โอเคพร้อมครับ ลากบอสไปใกล้เสารบกวนนะครับรบกวนพี่ต้อมลากนะครับที่เหลือตีเสานะรอลากไปถึงแล้วค่อยๆหวดเสานะครับแล้วค่อยหวดมอน
เสียงเหมือนพัดลมใครเนี่ย
พี่นัท บอสหลุดใช่ไหมแป๊บนะ เปลี่ยนของอยู่ ตีไปก่อนตีไปก่อนจะไปดึงคืนให้ ไปเลยไปเลย
โอ้โห
ไปเลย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 อยู่กับบอสเองอยู่ตรงนี้แหละไปเลยไปให้หมดเลยไปให้หมดเลย
ขอโทษด้วยนี้บอส
ครับ
ปัญหานิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับมีพี่ พี่เมย์ส่งแทนละ พี่เมย์พี่เมย์ พี่เมย์ส่งแทน
แบบอยู่ในรถด้วย
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ได้ติดตัวไปนะ มีอะไรช่วยไหมเดี๋ยวขับรถกลับบ้านกับแป๊บนึง
เออขับมาก่อนจะเคอร์ฟิวแล้วจะสี่สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วพี่กลับบ้านก่อน พี่กลับถึงบ้านผมน่าเสร็จพอดีแหละเพราะว่าผมจะได้เสร็จก่อนห้าทุ่ม เดี๋ยวผมจะผมจะแวะไปเหมือนกันวันนี้ เพิ่งซื้อเกมใหม่มา <laughs> ขอตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรีบเคลียร์ช่วยให้เสร็จก่อน เหลือใครบ้างไงรอบหน้าเดี๋ยวผมไล่ลงให้หมดเลยกี่คนเอามาให้หมดเลย เดี๋ยวเสร็จปุ๊บนะครับพี่แซมเอาอีกตัวนะครับเปิดหนึ่งตี้เลย รอบหน้าแทงให้เป็นพี่แซมนะ จะได้ลด position จะได้ไปเยอะๆรอบนี้ขอบคุณพี่ต้อมนะครับที่แวะมาช่วยกันขอบคุณครับ พอดูแล้วเหมือนจะเหลือหลายคน ต่อเลยครับต่อเลยครับ พี่นัทคุยต่อเลยครับ ขึ้นมาคุยครับขึ้นมาคุย เดี๋ยวพี่แซมเอาอีกตัวเปิดตี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมออกตี้แล้วผมไปผูกแล้วเดี๋ยวจัดใหม่ไวกว่า
ใช้เอ็กคิว ปลูกเลยดิ
เออให้คิวเปิดก็ได้เดี๋ยวผมผูกไอคิวเอง ลืม ลืมไปว่ามี เอ็ก คิว เดี๋ยวเอา เอ็ก คิว มาใช้กดเข้าพอเดี๋ยวที่เหลือก็มามาแทน เอ็ก คิว เหมือนเดิม
แล้วเอ็กคิวค่อยไปวิ่งวันอาทิตย์
อ่าครับใช่ใช่หรือไม่ก็ถ้ามันคนเต็มก็ไม่วิ่งไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส พระนี่เป็นขุมทรัพย์ในการช่วยบริจาคกิวกับช่วยลงดัน <laughs> เดี๋ยวมีเวลาทำจะทำพระด้วยตอนนี้ทำทำตัวหลักอยู่ ไม่ทัน ไม่ทันแล้วพี่น้อง ระวังตายถ้าเข้าอุปสรรคนะระเบิดวิ่งหลบครับ อย่าขาตายนะอันนี้ระดับกลางแล้วนะครับฝึกไว้ ชั้นสุดท้ายแล้วครับพี่เต๋อชั้นสุดท้ายแล้ว อีกนิดเดียวนิดเดียว อดทนไว้ก่อน อีกตัวพี่แซมเอาเข้าตี้ X Heal เลยก็ได้ครับ X Healer แล้วก็ตัวพี่แซมวาร์ปมาอยู่หน้าธนารอเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะให้พี่กด
ต้องเอา เอ็กซ์ ยู กด
ไม่ไม่หมายถึงว่าผมกดเข้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอลงกลางอ่ะ ให้พี่แซมกดให้ ให้วาร์ปมารอเลยจะได้เร็วลดขั้นตอนในการที่แบบจบแล้วต้องรอมาวาร์ปอีก วาร์ปมารอธนาเลยครับ
เออเออเลเซอร์แผง
แผงไหนมองไม่เห็นล่างบน
ขวา
ไม่
ไม่ทันแล้ว
จอผมไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นปุ๊บก็ตายแล้ว
ผมโดนโซ่ใช่ไหมเนี่ย เดินไม่ได้ พี่เอเอาลูกบีมาได้ไหมอะพี่รอบหน้า หรือผมเกรงใจพี่หนุ่ยเขาพี่หนุ่ยเขาไม่อยู่ดิสไง
อะไรนะ
เอาลูกบีมาได้ไหมครับรอบหน้า
ได้
โอเค
ที่เล่นสองตัวเลยยังได้
เอาลูกเดี๋ยวเก็บกุญแจ เอ่อ ในดิส ผมไม่รู้ใครไม่ลงบ้าง เอางี้ไล่อย่างนี้เลย ตอนนี้ตีพระ
เริ่มช่วยเลยนะแป๊บ
เอ่อว่างถึงแล้วเหรอ
ใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้แล้วอีกสองสามนาทีก็ถึงแล้ว
เอา โอเคเราได้พี่ไม่เข้าบ้านทำเรียบร้อยก่อนเหรอ ได้เหรอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะแป๊บแป๊บเดียว งั้นแป๊บเดียวก็เป็นพี่มา งั้นพี่เอเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่โอ๊ตมาตี้ผม เดี๋ยวพี่แป้งเข้าตี้ เอ็กคิว เดี๋ยวให้แทน เอ็กคิว เอ่อ พี่แซม โอเค ใครยังไม่ลงขอตี้ X Healer ไปเลยครับ ผมจะไล่รับแล้ว แล้วเดี๋ยวที่เหลือยังไงเดี๋ยวเกลี่ยไปอีกตี้หนึ่ง แล้วเดี๋ยวนับว่าเหลือใครบ้าง ขอ เอ็ก คิว ไปเลยครับ X Healer รอบนี้รับหมดนะ ใครขอรับหมด ถ้าเต็มเดี๋ยวบอกครับ คนที่ยังไม่ลงขอมาเลย X Healer ชื่อจะอยู่ต้นๆครับ เปิดกิวก็น่าจะเจอเลยเหมือนกัน เหลือที่หนึ่งที่ครับหนึ่งที่ เต็มครับ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวดูอีกที่ได้กี่สล็อต ลืมกดลิฟตี้แป๊บหนึ่ง เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวพี่แป้งเข้าตี้ พี่แซมเดี๋ยวผมจะเข้ากดเข้าดันไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวพระผมออกแล้วเดี๋ยวพี่มาเสียบแทนที่พระผม แป๊บนะครับแป๊บนะเดี๋ยวผมผมเคลียร์จัดตี้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพี่เข้ามาเป็นคนที่สิบสอง
เริ่มเลยไม่ได้เข้าเกม
อ่าอ่าครับครับเดี๋ยวพี่โอ๊ตมาตี้ผม เอ่อ แป๊บนะเดี๋ยวผูกตี้ก่อน ใครยังไม่ลงอีกขอ X Phoenix ครับผมอยากเช็คจำนวนก่อน ล็อกตี้ยังวะเนี่ยชิบหายแล้วลืม แป๊บหนึ่ง ขอล็อกก่อน ทยอยของมาเลยทยอยของมาเลยผมอยากรู้ว่าเหลือเยอะไหม X Phoenix ครับใครยังไม่ลงอีกไหมใครยังไม่ลงในนี้ขอตี้ X Phoenix มาครับ หรือหมดแล้ว พี่โสลงแล้วพี่โอยูนิตี้ พี่แซมลงอีกตัวแล้วพี่ก๊อฟเข้ามาแล้ว เอ่อ พี่ท็อปมาแล้วเออจ๊าบมา พี่เดียวมาแล้วพี่นัดไปแล้วโอเคโอเคเหลือแค่นี้ใช่ไหมโอเครอบเดียวจบ เอ่อ ได้อีกสามคน ไม่รวมพระนะพระก็เป็นสี่ เอาแบบเอาแบบอัดจบสวยๆเลย ก็เป็น พี่อมพี่ก๊อฟ พี่เอมาเลย แล้วก็อีกที่เป็นพี่โอ๊ต แล้วเดี๋ยวพี่แป้งเข้าแทน เอ็กซ์ คิว ตอนนี้เดี๋ยวผมส่งหัวให้ เอ่อ แบบนึงนึงนึง ส่งหัวให้ เอ้ยผมต้องกดเข้าก่อนนี่หว่าเออเออต้องส่งคืนกับตัวเองก่อน เพราะว่าจะได้ไปโผล่ชั้นสาม